สวัสดีครับผมแหมอาจจะไม่ได้ยกมือสวัสดีกันนะฮะเพราะว่าตอนนี้เรากำลังขับรถอยู่แล้วก็ยังไม่ได้ลองระบบ autopilot นะฮะว่าพวงมาลัยเป็นยังไงเพราะว่าวันนี้ครับเราจะมาเล่ากันถึงเรื่องของการตกแต่ง BYD Seal กว่าจะมาถึงตรงนี้เนี่ยคนเคยเห็นผมน้าแจ่ม AZC Original เนี่ยแต่ง BYD ไปเยอะมากๆอาจใช้คำว่าเยอะมากๆแล้วกันวันนี้สักหนึ่งคลิปนะฮะใครที่ดูมาถึงตรงนี้เนี่ยบอกก่อนว่าเราจะได้ชมความงามจัดมาให้2คันเลยนะครับแต่งคนละสไตล์แล้วก็เราจะได้ไปลองกับ strut ปรับเกลียวนะครับรุ่นนี้ใครที่เคยชมผมไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปตอนแรกที่เราไปลอง BYD Seal ก่อนที่เขาจะเปิดตัวนะครับลองไปหาชมกันได้นะฮะแล้วก็คลิปที่ทำเป็น drag race นะครับสนุกสนุกนะฮะกับสมรรถนะของเขาเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นเราก็จะเจอจุดด้อยอยู่2อย่างก็คือในเรื่องของระบบเบรกนิดนึงกับช่วงล่างซึ่งเป็นปัญหาสำหรับคนที่ขับรถค่อนข้างที่จะใช้ความเร็วสูงอย่างผมนะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะได้เห็นแนวทางการแต่งคนแต่งเยอะแยะผมบอกเลยแต่แนวทางที่นี่สำหรับลูกค้าที่ไว้ใจ AZC Original กับช่วงล่างนะครับวันนี้เราจะ test ในแบรนด์ของ Pro Fender ที่เป็นตรงรุ่นกับรุ่นตัวกลางและรุ่นตัวท็อปซึ่งตัว demo ออกมาได้สักพักแล้ววันนี้คือตัวขายจริงซึ่งผมได้คุยกับทางแบรนด์เนี่ยว่าเฮ้ยปรับให้หน่อยนิดนึงแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายคลิปนี้เราจะไปวิ่งกันในสนามปทุมธานีสปีดเวย์นะครับเพื่อให้รู้สึกถึงสมรรถนะว่าดีขึ้นแค่ไหนดีขึ้นอยู่แล้วครับแต่ดีขึ้นแบบไหนนะฮะแต่ก่อนอื่นมาถึงตรงนี้แล้วนะครับขับรถกันไปชิลๆก็ขอพูดถึงเรื่องการตกแต่งเจ้า BYD Seal กันนิดนึงนะครับโอ้โหวันนี้เสียงไม่ค่อยดีด้วยนะฮะเมื่อคืนพักผ่อนน้อยนะครับก็อาจจะขออภัยนะถ้าเสียงดูแหบๆไปสักนิดแต่ก่อนอื่นครับกดข้างล่างก่อนกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าใครใจดีครับกดแชร์ให้ผม สักนิดนึงนะครับจะขอบคุณมากๆนะครับอ่ะเริ่มมันก่อนผมอยากจะเล่าถึงเจ้าคันนี้ก่อนนะครับคันนี้เนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยโหเรียกว่าเป็นรถที่เจ้าของรถที่บอกว่าน้าเอาไปลองเลยลองตามแนวทางของน้าเพราะอย่างที่บอกใครที่ดูช่องผมนะครับหรือใครที่เพิ่งเข้ามาก็ตามผมเนี่ยจะไม่เหมือนช่องอื่นจะไม่เหมือนท่านอื่นซึ่งบางทีรีวิวแต่ส่วนดีหรือรีวิวจะเอาแต่ติ แต่ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรผมเนี่ยพยายามที่จะหาถ้าเราเจอตำหนิเราก็จะหาช่องทางที่ทำให้รถรุ่นนี้มันดีขึ้นนะครับเพราะหนึ่งเนี่ยผมเป็นร้านแต่งรถแต่ส่วนใหญ่เนี่ยร้านแต่งรถเนี่ยจะไม่ค่อยกล้าพูดเยอะนะครับเพราะบางทีมันมีผลกระทบต่อเจ้าของรถผลกระทบต่อแบรนด์ผลกระทบต่อยอดขายแต่ต้องบอกว่าผมเป็นแบบนี้มานานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเล่าให้กันฟังแล้วกันนะครับส่วนใครฟังแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจก็เก็บไว้เป็นข้อมูลหรือใครที่จะนำรถรุ่นนี้เข้ามาแต่งที่ผมก็จะได้มีข้อมูลคร่าวๆนะครับมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับอย่างรุ่นนี้คันนี้ลูกค้าเนี่ยมาทิ้งให้เราวิจัยอันดับแรกเนี่ยผมก็จะมองไปเรื่องของความสวยงามก่อนนะครับต้องพูดเลยว่าคันนี้เลือกล้อเนี่ยล้อตอนแรกเนี่ยนะครับหลักๆเลยก็จะมี Wake Wheel ที่ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นล้องาน Flow Forming น้ำหนักเบาลายเนี่ยที่เป็นสเปคตรงรุ่น BYD เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาทำล้อออกมาเนี่ยเหมือนย้อนกลับไปรถรุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่จะเป็น5รู114ถ้าเป็นทาง Benz BM เนี่ย นะครับก็จะเป็น5รู112 5รู120เนี่ยจะเป็น BM รุ่นเก่าแต่ปรากฏว่ารถไฟฟ้านะครับทางฝั่งจีนเนี่ยออกมากลายเป็นรู120โอ้โหซึ่งตอนรถออกมาตอนแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะหาล้อแม็กยากพอสมควรนะครับเราก็เรียกว่าโอ้โหกระแสตอนแรกเนี่ยก็จะเทไปทางล้อยี่ห้อ Wake Wheel ค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่า AZC เราเนี่ยมีสต็อกอยู่พอดีนะครับโอ้โหก็ใส่ไปหลายคันนะฮะอย่างที่เราเห็นเนี่ยโอ้โหไม่ว่าจะเป็นเวก04นะครับเวก09เวก033เวก032เวก034เรียกว่าขายกันไปแบบจัดกันไปหล่อกันหลายคันแล้วก็มีล้อที่เป็นแบรนด์โรติฟอร์มอีกนะครับในช่วงแรกๆนี่ขายไปเยอะทีนี้เนี่ยพอเราเริ่มเห็นว่าล้อเนี่ยตัวเลือกค่อนข้างน้อยนะครับเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทางเราเนี่ยจะมีแบรนด์อยู่หนึ่งแบรนด์ครับก็คือล้อแบรนด์ Z Forged Wheel ซึ่งเป็นล้อ Forged นะครับซึ่งมีความแข็งแรงต้องบอกก่อนนะล้อ Forged ประโยชน์ของเขาคือความแข็งแรงนะครับน้ำหนักเบาเนี่ยต้องอยู่ที่ว่าโรงงานนั้นเนี่ยเน้นเรื่องความเบาหรือเน้นเรื่องของความแข็งแรงในการรับน้ำหนักล้อ Forged เนี่ยมันผ่านกรรมวิธีนะครับบีบอัดของอลูมิเนียมนะครับเกรดเนี่ยอาจจะเป็น 6061 หรือ 7075 นะครับซึ่งเรียกว่าเป็นเกรดที่สูงสำหรับการทำล้อบีบอัดนะครับบีบอัดด้วยแรงดันสูงมันก็ทำให้มวลของตัวเนื้ออลูมิเนียมเนี่ยมีความหนาแน่นสูงนะครับมากกว่าล้อที่เป็นระบบ cast เทหล่อทีเนี้ยอีกข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของลวดลายซึ่งถ้าเป็นทางผมเนี่ยสามารถที่จะ custom ลายแบบไหนก็ได้ในโลกอันนี้ย้ำเลยมาพูดถึงคันนี้ลูกค้าบอกว่านะอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะอยากได้ลาย BBS แต่ปรากฏว่าล้อ BBS ที่เป็น Forged เนี่ยราคาเนี่ยสตาร์ทเนี่ย200,000 กว่าบาท ไล่ไปจนถึงตัวท็อปเนี่ย300,000 กว่านะกัดให้ได้ไหมผมอยากได้ลายนี้ผมบอกเฮ้ยจริงๆลายล้อ Forged เลยมีตั้งเยอะแยะมากมายแล้วล้อ BBS ที่เป็นแบบแท้เนี่ยผมก็สามารถสั่งมาได้ลูกค้าบอกว่าไม่เอาอะขอลองก่อนนะขอเป็นลาย BBS แล้วก็ไม่เอา Flow Forming ขอเป็น Forged เพราะฉะนั้นเจ้าคันนี้ก็เลยจบที่ล้อตัวนี้ครับ ลูกค้าเลือกเป็นลายตัวนี้ไม่ใช่ปัญหาผมกัดให้ได้หมดและออกมาเป็นอย่างที่เห็นนะครับบอกนะเดี๋ยวผมหาฝาไปจัดให้จะหามาเองหรือจะให้ผมหาให้จัดให้ได้หมดเพราะนั้นอย่างคันนี้ผมก็จะตอบเลยว่าเป็นล้อที่เป็นกรรมวิธี forging แท้ๆนะครับแล้วก็ลายตามที่ลูกค้าสั่งยางที่เราเลือกใช้นะครับก็มีหลายแบรนด์นะครับแต่อย่างคันนี้ เราเลือกเป็น Nexen อย่างยางเนี่ยเราก็จะมีทั้ง Nexen Yokohama Pirelli นะครับ Michelin Toyo ก็จะขายอยู่ประมาณ5แบรนด์เบรกเนี่ยถ้าเป็นสไตล์ของแท้ทำ ผมเคยอธิบายเรื่องของเบรกแท้แท้ทำทำแท้นะครับไปแล้วในคลิปของเอาผ่าตัวใหม่ล่าสุดเพราะฉะนั้นวันนี้ผมอาจจะพูดไม่เยอะนะครับเบรกเนี่ยเรามีให้เลือกตั้งแต่ 18Z นะครับ 19Z 20Z นะครับ 21Z เนี่ยแล้วก็ CTSV นะครับราคาเนี่ยก็จะป้วนเปี้ยนอยู่ประมาณแสนกลางๆไปจนถึงแสนปลายๆนะครับบางคนงงเฮ้ยนะบางที่เขาขายกัน 200,000 กว่าเลยนะอันนั้นไม่เป็นไรครับใครขายของได้ราคาผมชอบนะครับในเรื่องของเบรกเนี่ยมันมีหลายรุ่นมาก <coughs> โอ้ยเจ็บคอ หาน้ำชุ่มคอหน่อย เฮ้ยจะไปพูดเพราะยังไงพูดเพราะไปโอ้เห็นมีกล้องแล้วพูดเพราะเลยอ่ะไม่ใช่นะปกติซื้อไม่ใช่พูดเพราะขนาดนี้นะ
อะไรพี่
ต้องงั้นเลย อะไรชุ่มคอบ้างเจ็บคอมะนาวโซดา
เอา
อ่ะเท่าไหร่อ่ะ
50
แพงว่ะ
โอ้ย ถูกแล้ว
โอ้กินฟรีได้ไหม แบบถือกล้องมาถ่ายกินฟรีไงแบบพวกยูทูบเบอร์มันชอบแบบถ่ายกินฟรีอ่ะดีป่ะเฮ้ย <laughs> ไม่ให้เลย โอ้ใจได้เลยว่ะ น้ำผึ้งจริงไหมเนี่ย
พึ่งจริง
ใช่เหรอ
ใช่ ดมดิ
เดือนอะไร
เดือน8
เดือน8ก็มาเขามีแต่น้ำผึ้งเดือน5
หนูเดือน8อะ
อ๋อแล้วนี่อะไรร่วงเลยเนี่ยดำๆเนี่ยอะไรอ่ะไม่ใช่อะไรอ่ะ เนี่ย
แมง
แมงอีกมีแมงอีก แล้วไงตักออก
ตักออก
แค่นั้น
ผึ้งแท้มันต้องม
อ๋อมันต้องมีแมง
ี ใช่มันต้องมีตัวผึ้ง
มันไม่ใช่ตัวบึ้งนะเมื่อกี้เหมือนแมงหวี่นะ
ไม่ใช่ตัวผึ้ง
ตายแล้วนี่คลิปตลกนะเนี่ย
ไม่ไหว
ทอนตัง
หนูขายให้ดู
โอ้ไม่ได้เลย
โอ้ยกว่าจะได้แต่ละบาทเนี่ยวันนี้ยังไม่ถึง 2,000 เลยเนี่ย
รวยอยู่คนเดียว จ้า
ขอบคุณครับ
อ่ะ
โอ้เสียงดีเลยอะ
มาถึงตรงนี้นะครับคาดว่าคลิปนี้โอ้โหหลายนาทีแล้วนะใครที่ดูถึงตรงนี้ผมบอกก่อนนะครับยาวคลิปนี้ยาวแน่นอนเพราะว่าเราจะต้องพูดถึงคันนี้ว่าเขาแต่งอะไรไปบ้างแล้วก็จะมีคันสีฟ้านะที่เราเห็นเมื่อกี้นี้ก็แต่งอะไรไปบ้างแล้วเดี๋ยวไปทดสอบในสนามอีกเพราะฉะนั้นบอกก่อนนะใครถึงดูถึงตรงนี้ความอดทนไม่พอเนี่ยออกไปนอนก่อนได้เลยนะแต่ก็กดแชร์ไว้ด้วยกดแชร์เก็บไว้แล้วมาดูพรุ่งนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าคลิปนี้บอกเลยว่ายาวแน่นอนแต่ถ้าใครอึดเราไปดูกันต่อไปเชิญเรื่องของเบรกเมื่อกี้เห็นไปแล้วใช่ไหมว่าเบรกที่ร้านมีอะไรบ้างแต่ผมจะ อะไรอย่าเตือนอะไรเตือนตลอดปัญหาหนึ่งของ BYD นะผมบอกเลยนะไอเสียงเตือนสารพัดเสียงเนี่ยมึงจะเตือนอะไรนักหนาวะหนกหูหนกหูทีเนี้ยอย่างคันนี้เราเลือกเบรกเป็น 20Z นะครับเบรก 20Z เราก็มีหลายสีแหละคันนี้ผมดูคอนเซปต์แล้วเนี่ยสีนี้น่าจะลงตัวที่สุดนะครับเบรกผมบอกเลยนะครับว่าแท้ที่ผ่านตัวแทนถูกต้องย้ำกันทุกคลิปนะครับว่าผมมีหมดนะครับเอ๊ะทำไมบางร้านเนี่ยขายราคาสูงกว่านี้ย้ำอีกทีนะครับการขายของได้ราคาไม่ผิดผมชื่นชมทุกร้านที่ขายของได้ราคานะครับเพราะฉะนั้นคนไม่ต้องเอาไปขิงกันว่าเฮ้ยร้านนั้นขายของแพงร้านน้าแจ่มขายถูกไปซื้อน้าแจ่มดีกว่าไม่เป็นไรขายแพงดีแล้วเขาเก่งผมชื่นชมนะครับขายถูกเกินไปสิไม่ดีนะครับแต่ผมเนี่ยจะ happy กับราคาเนี้ยที่ผมขายไม่แพงจนเวอร์แล้วก็ไม่ถูกจนที่แบบต้องเอาของคุณภาพต่ำมาซึ่งของถูกผมพูดเลยนะครับว่าประเทศจีนเนี่ยของมีหลายเกรดมากพูดกันหลายครั้งซึ่งประเทศเขาเป็นฐานผลิตแบรนด์ชั้นนำแทบจะทั่วโลกแล้วเราเลี่ยงไม่ได้แต่ของถูกมีจริงครับนะแต่เราจะไม่เอามาเพราะฉะนั้นการขายของถูกมันง่ายไปหาของเกรดต่ำไปหาโรงงานของปลอมที่แบบมั่วๆซั่วๆเนี่ยบินไปเนี่ยเสียค่าตั๋วไปไม่กี่ตังค์หรอกหรือบางทีแม่งมาหาถึงร้านเลยมีเยอะแยะนะครับเพราะนั้นไอ้ถูกคุณภาพต่ำ AZC ไม่ทำนะครับผมจะขายแบบสมเหตุสมผลแล้วย้ำอีกครั้งว่าที่นี่มีทุกตัวเลือกขอให้คุณบอกคุณไปดูได้เลยทุกร้านเขามีอะไรผมมีหมดแต่ที่นี่จะมีเด็ดกว่าเขาคือว่าของเราอาจจะดีกว่าในราคาที่สมเหตุสมผลงั้นเรื่องเบรกย้ำแค่นี้เบรกคือชีวิตดูที่ผู้ขายขายของแบบไหนดูแลแบบไหนแล้วก็เขาเป็นคนที่ขับรถแบบไหนใช้รถอย่างไรเขา test มาให้คุณหรือยังชีวิตเขาเสี่ยงในการใช้เบรกแบบไหนเบรกที่ผมขายผมใช้เองแทบทุกคันผมใช้รถหลาย weight มากนะครับเพราะฉะนั้นดูตัวตนผมได้ผมอาจจะดูเป็นคนพูดตรงพูดโผงผางพูดไม่เพราะแต่ทีมงานผมเยอะคุยกับผมไม่ถูกหู คุยกับลูกน้องผมน่ารักน่ารักมีอีกหลายคนนะครับแต่คุณภาพผมเป็นคนควบคุมเพราะนั้นเรื่องของแต่งเรื่องเบรกอ่ะแค่นี้พอเดี๋ยวแม่งยาวไปอีกอ้าวคันนี้เสร็จปุ๊บนะครับชุดแต่งโอ้โหเห็นไหมชุดแต่งเนี่ยของจีนก็เยอะของแบบอวกาศก็เยอะนะครับแต่คันนี้ผมสร้างขึ้นมาก็คือ AZC Original จะเป็นสไตล์ของทางเราซึ่งบอกเลยว่าชุดแต่งมันก็บ่งบอกถึงผู้ใช้รถสไตล์นะครับคนเราชอบงานที่แบบทั่วไปหรือไม่หรือชอบงานที่รู้สึกว่าสไตล์นี้ก็เข้ามาที่นี่นะครับสร้างชุดแต่งอยู่ประมาณสักโอ้แก้แบบหลายรอบเหมือนกันนะกว่าจะถูกใจอย่างคันนี้ผมเคยนั่งคุยหน้ารถเนี่ยตั้งแต่ที่เราเริ่มสร้างชุดแต่งตอนที่ BYD มาต่อคิวทำกันหลายๆคันเราก็เคยพูดอธิบายไปแล้วว่างานคืองาน custom ขึ้นมาเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยชุดแต่งคันนี้อย่างที่เราเห็นนะครับเนี่ยมีจำหน่ายแล้วก็สามารถเปิด pre-order ได้เลยนะครับผมเปิดแล้วราคาไม่แรงนะครับยังไงก็คุยไปใน LINE แอดนะผมจะบอกเสมอว่าเวลาคุยกับเราเนี่ยพยายามคุยใน LINE แอดอ่ะล้อไปแล้วเบรกไปแล้วชุดแต่งไปแล้วนะครับฟิล์มกรองแสงที่นี่ก็รับ AZC Original ฟิล์มไม่ว่าจะเป็นบาวฟุ้งโซลาการ์ดตอนนี้ผมจะขายหลักๆอยู่2แบรนด์นะครับจะขายเฉพาะแบรนด์พรีเมียมเพราะว่าหลังคาเนี่ยก็มีในเรื่องของฟิล์มซึ่งติดด้านนอกอีกเป็นฟิล์ม TPU ที่ทั้งกันร้อนแล้วก็กันรอยนะครับแต่อย่างคันนี้เลือกติดฟิล์มกรองแสงเสร็จแล้วก็ติด TPU กันกระจกด้วยแล้วก็ติดฟิล์มกันรอยด้วยซึ่ง อันนี้ต้อง present นิดนึงในเรื่องของ wrap กันรอยเนี่ยผมจะใช้ชื่อว่า J Car Wrap นะครับสามารถติดต่อได้เช่นกันแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งจริงๆเราจะทำคลิปผมเอาให้ดูอีกสักหน่อยดีกว่าว่าเจ้า wrap กันรอยเนี่ยถ้าเป็นเกรดที่ร้านผมใช้นะครับอย่างสมมุติว่าร้านใหญ่ร้านดังที่เขามีค่าการตลาดต้องสร้าง อู่แบบ 20-30 ล้านหรือมีการยิง ad หรือโฆษณาเยอะๆราคาก็อาจจะ 150,000 มาที่นี่เนี่ยก็คือไม่ถึงแสนเดี๋ยวผมให้ดูว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยมีเด็กไอ้น้องคนนี้มาถามผมวันนั้นเนี่ยเรากำลังติด wrap กันรอยอยู่ไอ้เจ้าเก่งเฮ้ยพี่มันแพงจังวะมันดีจริงไหมไม่ต้องอะไรมากไปดูบรรยากาศสดๆวันนั้นกันไปดูครับดู นี่ทรายนะ
อุ้ย มันเป็นรอย
ดูครับเอาทำให้ดูเลยโหดเนี่ย อย่างนี้เลยแถมอีกหน่อยไหมแถมอีกหน่อยแถมอีกหน่อย นี่ไม่ใช่แบบตามห้างนี่แบบทุบแบบปัดๆแล้วปักปักไม่ใช่นี่ คมๆเลยนี่เอาตรงนี้นี่หน่อยนี่หน่อย นี่คือขนแมวเห็นไหม นี่คุณดูนี่ เต็มมาเสียบดิ เจ้าตัวพวกนี้ เขาเรียกว่ามันจะคืนสภาพเองคืนสภาพเองคืออะไรคุณเป็นรอยรถคุณไปจอดตากแดดปุ๊บ เดี๋ยวมันหายเองเลยฉะนั้น แดดไม่มีเดี๋ยวผมขอเอาเป็นพวกลมร้อนเป่าให้แล้วกันนะเดี๋ยวผมเป่าให้ดู อ้าว อ้าวยังไงสมมุติว่ามันคือแดด
รีทัชในคอมมะเนี่ย
เฮ้ยไม่มี retouch รถคุณจอดตากแดดปุ๊บหายเลยครับ เป็นไง เป็นไง เป็นไงเราวัยรุ่น เงาแวบเอามาต่อ เป็นไงดูถึงตรงนี้แล้วยาวพอไหมพอพูดถึง wrap กันรอยผมอยากจะให้ดูอีกหนึ่งคันวันนี้อยากจะนำเสนอรถที่คันนี้สวยมากๆแล้วข้อดีคือเจ้าของเนี่ยน่ารักมากๆครับไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะแล้วก็ผมจะบอกเลยว่ารถไฟฟ้าหรือ BYD เนี่ยเป็นลูกค้ากลุ่มใหม่คือภาพของ AZC Original ภาพของผมเนี่ยคนจะเข้าใจว่า Honda จ๋าแต่งรถซิ่งแต่งรถแบบเฮ้ยบางคนก็ที่ใช้รถหรูๆก็จะมองว่าเฮ้ยผมทำแบบรถแว้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเฮ้ยลูกค้าผมมีหลายกลุ่มมากครับผมมี Honda เลยโอเคผมเบอร์หนึ่งอยู่แล้วผมมั่นใจผมกล้าพูดได้เต็มปากพอจนถึงรถไฟฟ้าเนี่ยปรากฏว่าเอ๊ะเป็นลูกค้ากลุ่มใหม่ซึ่งบางคนเนี่ยไม่ได้รู้จักผมเลยเป็นลูกค้าซึ่งดูข้อมูลมาจริงๆว่าอู่ไหนเป็นตัวจริงผมได้ใช้รถไฟฟ้ามาอย่างที่บอกครับ Tesla เนี่ยผมใช้มาแล้วเนี่ย4คันนะครับซื้อเป็นเจ้าของมาแล้วเนี่ย3คัน4คันกว่าที่จะมาลุยรถไฟฟ้าแบรนด์จากประเทศจีนเนี่ยนะแล้วเจอลูกค้าท่านนี้แบบเฮ้ยคุยง่ายมากเขามาแบบนะผมฟังปุ๊บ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 ผมดูราคามาหมดแล้วผมไปดูร้านนู้นมาดูร้านนี้มาแต่ผมอยากซื้อกันนะฮะ นะจัดร้านให้ผมได้บ้างคันนี้คือเดือดจริงๆมาถึงนะนี่ ล้อคันนี้เลือกเป็นล้อฟอร์ดครับล้อฟอร์ดลาย HRE อันนี้ก็เป็นล้อฟอร์ดเหมือนกันแล้วผมขายในราคาไม่ถึงแสนนะครับราคาจริงอยู่ประมาณ 200,000 คันนี้เลือกเป็นล้อฟอร์ดสี limited เบรกหน้าหลังชุดเต็ม strut ปรับเกลียว Profender นะครับแล้วที่จะพูดต่อจากการ wrap ใสคือคันนี้มีการ wrap สีปีนี้เนี่ยผมเปิดลายก็คือเปิดลายการบริการในเรื่องของการ wrap เปลี่ยนสีด้วย คันนี้เลือกเป็น TPU เกรดดีสุดในราคาเร้าใจที่สุดนะครับเพราะนั้นถึงตรงช่วงนี้เนี่ย ผมอยากจะให้ดูคันนี้จริงๆว่าลูกค้าคุยง่ายมากแล้วเขาสั่งของเพิ่มไปแล้วนะคันนี้คือเขาเห็นรูปคัน Porsche 992 ของผมครับแล้วบอกนะ ผมเอาสีนี้เลยผมชอบ Porsche นะคันนี้มากเอาสีนี้จัดแล้วสั่งชุดใหญ่
ทำไมเหตุผลที่มาเลือกที่ AZC เพราะว่าหนึ่งเลยครับที่นี่ครับมีครบทุกอย่างเหตุผลเดียวที่ผมอยากจะทำที่นี่คือหนึ่งเลยประสบการณ์ของร้านทำมานานมากครับเพราะผมเห็นตั้งแต่ผมเป็นวัยรุ่นแล้วนะครับผมเห็นตั้งแต่ร้านทำตั้งแต่ยาริสทำสีอะไรพวกนี้ครับแล้วผมอยากทำที่เดียวที่เดียวแล้วจบเลยแล้วแจ่มมีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นล้อไม่ว่าจะเป็นสตัดไม่ว่าจะเป็นแรปสีทุกอย่างครับคือที่เดียวแล้วมีประสบการณ์นั่นแหละครับ เหตุผลหลักๆเลยครับผมชอบคนที่พูดอะไรตรงๆชัดเจนแล้วน้าแจ่มเป็นคนแบบนั้นแล้วผมก็เป็นคนแบบนั้นเหมือนกันอะไรที่ดีผมก็บอกว่าดีถ้าไม่ดีผมก็บอกไม่ดีซึ่งน้าแจ่มอ่ะเขาเป็นคนตรงๆชัดเจนวัยรุ่นเขาเรียกเหมือนแบบเข้าถึงทุกวัยแล้วกันนะครับผมเลยชอบ นี่แหละแบบนี้แหละ รถคันต่อไปถ้าคิดจะแต่งยังไงก็ต้องที่ AZC Original อยู่แล้วครับ แน่นอนครับ
เป็นยังไงครับ มาถึงตรงนี้แล้ว ความสวยงามของทั้งสองคัน ได้รู้ว่า AZC มีอะไรบ้าง เอาละไปชมบรรยากาศช่วงบ่ายกับเจ้า Strut Profender ไปดูกันครับว่าสุดไหม ดีไหม ผมอาจจะลองไม่ได้โหดมากนะครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมันไม่ใช่รถเรา แต่เชื่อว่าเดี๋ยวมีเรื่องของ feeling และข้อดีข้อด้อยมาเล่าให้คุณฟังแน่นอน ไปชมบรรยากาศณสนามปทุมธานีสปีดเวย์เชิญครับผม เอาละเดี๋ยวลองอันดับแรกใส่แว่นก่อน เปลี่ยนโหมดก่อนปั๊บผมไม่ลองแบบ normal นะ ผมลองแบบสปอร์ตเลยนะ เพราะว่า normal เนี่ยมันนุ่มนิ่มอยู่แล้ว รุ่นนี้สปอร์ตเลยนะครับ เราจะเอาพลังของมัน โอ้โห ยางใหม่ด้วย ว้าว เห็น feel เดิมไหมครับ ที่หน้ามันชอบออกเห็นไหม feel เปลี่ยนเลย โอ้โห drift โอ้โหเอาละเราไม่ต้องอะไรละเมื่อกี้เราลองสักผมตัดมาให้ดูเลยแล้วกันเอาเฉพาะช็อตเด็ดเลยอ่ะ อ่ะเป็นไงครับ ง่ายๆแหมเสียงก้องๆหน่อยนะ เรียบร้อยกับการทดสอบ strut ปรับเกลียว Profender นะครับ ตรงรุ่น BYD Seal ย้ำกันอีกทีนะครับ ในเรื่องของ strut เนี่ย ตอนนี้นะครับมีรีวิว strut ออกมาเยอะมาก ตอนนี้ของที่กำลังจะออกมาเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็น Headlight S-Spec RSR แล้วก็ Profender นะครับ ซึ่งทั้ง 3 แบรนด์เนี่ยกำลังทยอยออกกันมาเรื่อยๆ อย่าง Profender หรือ RSR เนี่ยที่มีคน test เนี่ยก็จะเป็นตัว demo นะครับยังไม่ใช่เป็นตัวขายจริง แต่อย่าง Profender ที่เราเอามาลองวันนี้เนี่ยคือตัวที่หลังจากที่ตัว demo ซึ่งหลายๆร้านหรือหลายท่านเนี่ยได้ทดสอบกันไปแล้ว หรือสร้างกันมาแล้วเนี่ยตัวที่ขายจริงเนี่ยก็คือตัวนี้แล้วก็มีการปรับสเปคเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าบอกเลยว่าตอนแรกที่ออกมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันนิ่มนิ่มเกินไปนะครับเพราะ BYD Seal ต้องพูดก่อนนะตอนนี้มีถึงขนาดว่า ไปดัดแปลงใส่สปริงโหลดกันแล้วนะครับอันนี้ผมไม่ได้วิจารณ์นะ แต่เราต้องเข้าใจว่าเขาให้สปริงใหญ่มาเนี่ยมันมีเหตุและผลด้วยน้ำหนักของตัวรถหรือการโยนตัวอะไรก็ตามแต่ แล้วอยู่ๆเนี่ยคุณรู้สึกว่ามันโดดเกินไป แล้วคุณเล่นง่ายๆ โดยการที่ไปใส่สปริง หลอดเล็กลงยาวขึ้นพอใส่ปั๊บด้วยความที่หลอดมันเล็กค่า K น้อยรถมันก็ลงมาเตี้ยเท่าเดิมแค่นี้มันก็แปลกๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้างบถึงคุณใช้รถคันละล้านกว่าบาท strut ปรับเกลียวชุดหนึ่งตอนนี้อย่าง Profender เนี่ยก็อยู่แค่ประมาณ 45,000นะครับผมว่ามันเป็นอะไรที่เราควรที่ต้องลงทุนนะครับเพราะว่ารถไฟฟ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างที่อันตรายนะครับซึ่งถ้าคุณงบน้อยมันก็มี strut ปรับเกลียวเนี่ยที่นำเข้าจากทางจีนเนี่ยผมก็นำเข้ามาได้เริ่มต้นเนี่ย2-3 หมื่นเองนะไม่ได้แพงเลยนะครับเพียงแต่ว่าผมจะไม่ได้เอามาโปรโมทมากเพราะว่าการบริการหลังการขายมันอาจจะคุยกันยากแต่จริงเนี่ยคุณก็สั่งได้สั่งของจีนเข้ามาเนี่ย2-3 หมื่น 20,000 กว่าบาทยังมีเลยครบชุดแต่ว่าเวลามีปัญหาเราไม่รู้จะไปคุยกับใครอันนั้นก็เป็นอีกตัวเลือกซึ่งระวังให้ดีในการเลือกใช้ของนะครับส่วนล้ออย่างผมพูดอยู่ตรงนี้เนี่ยล้อจริงเรามีเยอะนะครับ AZC เนี่ยมีค่อนข้างที่จะเยอะมากหลายแบบแต่สเปคที่ใส่แล้วไม่มีปัญหาการใช้งานแล้วก็ไม่มีเรื่องของการแบกน้ำหนักในเรื่องของมอเตอร์เนี่ยนะครับเรามีค่อนข้างเยอะนะครับเบรกโอเคเห็นแล้วพูดกันซ้ำๆไปเยอะแล้วนะครับคือมีหลาย weight ซึ่งจริงเนี่ยเปลี่ยนแค่คู่หน้าอย่างเดียวก็ได้นะครับสำหรับปรับเกลียวลองให้ดูแล้วผมบอกเลยว่าดีขึ้นเยอะมากรถเปลี่ยน feel จากการที่รถ over เยอะนะครับก่อนที่จะปรับปรุงช่วงล่างเนี่ยรถออกการ over เยอะมากนะครับแต่พอใส่เข้าไปแล้วรถกลับมามีความสมดุลมากขึ้นหน้าจิกโค้งมากขึ้นอันเนี้ยก็อยู่ที่การปรับเซตด้วยนะการตั้งศูนย์หรือการปรับเซตมุมต่างๆอันนี้ก็แล้วแต่ลักษณะของคนขับรถแต่ละคันเพราะต้องเข้าใจก่อนคันที่ผมไปวิ่งคือรถขับเคลื่อน4ล้อไอ้รถที่ขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยมันก็จะเซตต่างกับรถที่ขับหน้าต่างจากรถที่ขับหลังนะครับอันเนี้ยลึกๆเดี๋ยวไว้ปรึกษาผมส่วนตัวเพราะจริงๆเนี่ยช่องทางส่วนตัวค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้เราสามารถพูดคุยที่ลึกไปกว่าการพูดเพียงแค่ในคลิปใน YouTube นะฮะเพราะอย่างที่บอกผมเป็นร้านแต่งรถด้วยผมเป็นคนทดสอบรถด้วยผมเป็นคนที่ชอบผลิตสินค้าออกมาหลายๆอย่างด้วยเพราะนั้นถ้าจะปรึกษากันจริงๆนะครับมาที่ร้านนะครับร้านผมมาไม่ยากอย่างที่บอกอยู่เส้นถนนสงประภาดอนเมืองนะขึ้นทางด่วนมุ่งหน้า ด่านชื่อศรีสมาน เราลงด่านศรีสมานปุ๊บเลี้ยวขวามองขวามือคุณจะเห็นเลย AZC Original ใหญ่ๆ อาจจะดูไม่ได้แบบอลังการมากนะครับ ก็ถือว่ามองเห็นเด่นชัดเข้ามาคุยตัวต่อตัวคุยที่ร้าน ผมว่าจบที่สุดไลน์ก็คือส่วนหนึ่งอย่างที่ผมจะพูดนิดนึงในเรื่องของการปรึกษาการแต่งรถเนี่ยไลน์ก็เป็นส่วนหนึ่งเบื้องต้นในการถามราคาหรือเปรียบเทียบ แต่จริงๆ การแนะนำในของเหล่านี้นะครับรถเราคันเป็นล้าน เพราะนั้นอยากให้พูดคุยเข้ามาปรึกษาแนะนำให้ตรงจุดนะครับ เพราะบางทีตัวหนังสือพิมพ์ไปมันไม่ get หรอกเราพูดคุยกันเบื้องต้น วางมัดจำโอเค แล้วมาเลือกที่ร้านได้อีกนะครับนะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ยาวแล้ว ผมสรุปเลยว่า BYD นะครับไม่ว่าจะเป็น Dolphin ซึ่ง Dolphin เนี่ยจริงๆ ผมแต่งไปเยอะมากๆ Ora Good Cat ก็ดี MG ก็ดี จนกระทั่งมาถึง BYD Seal BYD Seal เนี่ยถ้าจะพูดจริงๆเนี่ยโอ้โหตอนนี้หลายสิบคันนะครับไม่ว่าจะเป็นดูดิใส่ล้ออย่างเดียวใส่ล้อไม่โหลดติดฟิล์มติดฟิล์มก็เยอะมาก เคลือบแก้วอีก เพราะนั้นที่นี่แค่จะบอกว่ามันครบวงจรครับ แล้วรถไฟฟ้าคือเรื่องใหม่ อยากให้คุณใส่ใจคนที่มีประสบการณ์ แค่นั้นเองครับ แล้วก็อย่างที่บอกเคมีตรงกัน เราก็แวะเข้ามา ผมเป็นคนง่าย ๆนะครับพูดจาอาจจะแบบตรงไปหน่อย แต่คุณจะได้ของที่ค่อนข้างที่จะชัดเจน แล้วก็เงินช่วงนี้มันหายากนะครับนะไม่ต้องซื้อของแพงแสดงพลัง ผมบอกเลยนะครับ แต่มาที่นี่ทุกบาททุกสตางค์คือแม่งคุ้มค่าแน่นอนนะครับเพราะนั้นสั้นๆ ฝากไว้แค่นี้ ใครมีน้ำใจกดแชร์หน่อย ใครสงสัยท้ายคลิป ผมลงช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ และใครมีรถรุ่นไหน อยากจะให้ผมไป test กิ่งกลางมายินดีไปทดสอบให้ เพราะนั้นวันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โทรมานะไลน์มาก็ได้ จุ๊บจุ๊บ